สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะ ค่ะมื้อนี้วันอาทิตย์ที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะคุณผู้ชม ใกล้วันจะหวยรัฐบาลไทยจะออกแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะวันนี้จินตนาจะลงแนวทาง รัฐบาลไทยของ คำนวณของไอ้ มาดามเนาะค่ะมาดามคำนวณค่ะคุณผู้ชม มาดามไหมาเทื่อนี้ สรุปที่เดียวเลยค่ะเป็นโค้งสุดท้ายนำกันกับ สรุปเลยเนาะค่ะคุณผู้ชมเนาะเพราะว่าเพิ่นก็ยุ่งยุ่งยากยากคือกันมีแต่ผู้ยุ่งคือกันค่ะคุณผู้ชมก็เลยได้มาเป็นโค้งสุดท้ายค่ะรวมๆสรุปเลยก็ดีคือกันเนาะค่ะคุณผู้ชมจะได้บ่ต้องเบิ่งสับสนหลายเทื่ออ่าคิดดีๆแล้วจังค่อยเอาให้โลด <laughs> เว้าหยอกเด้อค่ะมาดาม <laughs> ค่ะแล้วก็ อ่า ของวันที่หนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดค่ะคุณผู้ชม มาดามเพิ่น งวดที่แล้วบ่เข้าเนาะค่ะคุณผู้ชมเนาะอ่าแต่ลาวพัฒนาเพิ่นเข้าดีคักค่ะคุณผู้ชมแล้วก็ อ่า ฮานอยเพิ่นค่ะแตกสวดสวดค่ะคุณผู้ชมว่าเป็นกุ้งเต้น ค่ะจินตนาก็เลยเอาซั้นก็รีบเอามาให้จินตนาลงนำแหน่นะคะอยากให้ผู้ชมเห็นแนวทางของเพิ่นนำค่ะเพิ่นก็แบ่งมาแต่แรกแล้วเนาะค่ะผู้ชมจั่งใดก็ต้องเกาะนำมาดามนี่ล่ะค่ะอ่าไปตลอดเนาะเพราะว่าเจ้าของเฮ็ดบ่เป็นค่ะคุณผู้ชม ถ้าคำนวณเป็นก็ จะ พออยากเฮ็ดคือกันกับเพิ่นล่ะค่ะคุณผู้ชม ให้แม่นแม่นๆเนาะค่ะคุณผู้ชมเนาะค่ะจินตนายังเฮ็ดบ่เป็นก็ต้องอาศัยเพิ่นผู้เป็นผู้เพิ่นเป็นเนาะค่ะผู้เพิ่นเก่งผู้เพิ่นชำนาญแล้วเนาะค่ะคุณผู้ชม ค่ะขอขอบคุณหลายๆเด้อค่ะมาดามที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางค่ะ อ่าในช่องจินตนา Channel เป็น รัฐบาลไทยแล้วก็มีลาวพัฒนานำค่ะคุณผู้ชมแล้วก็ฮานอยค่ะสามแนวทางของเพิ่นที่จินตนาได้มาลงในช่องค่ะ เป็นจั่งใดค่ะคุณผู้ชม ร้อนคักบ่ค่ะมื้อนี้มื้อนี้แดดแดดค่ะคุณผู้ชมแดดร้อนแรงแต่ว่ามีลมอยู่มานำอยู่ค่ะ ลมพัดแดดมันก็เย็นบ้างแต่ว่า มันก็มีความรู้สึกว่าจั่งใดก็ร้อนแดดเนาะค่ะคุณผู้ชมมันจ้าสว่างคักโพดเนาะค่ะ สายตา คนมีอายุแล้วก็ต้องใส่แว่นเนาะค่ะคุณผู้ชมกันแดดบ้างคนที่จ้องจอคอมพิวเตอร์นานๆเนาะค่ะจ้องโทรศัพท์นานๆ ค่ะดูแลสุขภาพทุกส่วนค่ะคุณผู้ชม สุขภาพร่างกายเราทุกส่วนเพราะเราต้องใช้งานเขาค่ะเขาก็อยู่กับเราเราก็อยู่ได้เพราะเขาเราต้อง ดูแลนำค่ะเนาะ จินตนาเว้าผิดๆถูกๆเด้อค่ะคุณผู้ชมขออภัยหลายๆเด้อค่ะมันอ่าตื่นเช้ามา อืมมันเป็นมันเป็นหวัดค่ะคุณผู้ชม แล้วหูมันก็จะอื้อค่ะ หูอื้อแล้วซึ่งแก้วหูทะลุมาก่อนค่ะคุณผู้ชม แต่ว่ามันก็เวลาเราเป็นหวัดหรือว่าน้ำกระเด็นเข้านิดเดียวค่ะคุณผู้ชมมันจะทำให้หูอื้อแล้วไม่ได้ยินเสียงตัวเองค่ะจินตนาก็เลยฝากคือเป็นมันเป็นกินพอกินยาให้มันแห้งเนาะค่ะ ให้น้ำหูในในหูแห้งมันก็จะเฮ็ดให้เราสั่นๆแล้วก็จะเว้าบ่ถูกค่ะคุณผู้ชม แต่ก็จำเป็นเนาะค่ะเนาะเอาอดสาฟังเอาเด้อค่ะคุณผู้ชมค่ะ จินตนาก็จะลงแนวทางให้คุณผู้ชมได้เบิ่งตลอดคือเก่าค่ะ มันไม่เป็นไรหรอกอ่าอดทนได้เนาะค่ะคุณผู้ชมทุกอย่างเลย อดมากกว่านี้ก็อดมาแล้วจนอายุจะหกสิบแล้วค่ะเนาะวันที่หนึ่งพรุ่งนี้ก็วันเกิดแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะก็สิย่างเข้าแล้วค่ะห้าสิบเก้าจะหกสิบอะค่ะคุณผู้ชมเอ้ยใกล้จะได้เงินผู้เฒ่าแล้ว <laughs> ทุกส่วนในร่างกายมันก็เสื่อมโทรมไปตามสภาพที่เราใช้งานมันเนาะค่ะคุณผู้ชมบางทีก็ใช้งานผิดๆมันก็เป็นเรื่องธรรมดาล่ะค่ะยังให้ยามเวลาให้นอนสิก็บ่นอนเนาะค่ะจั่งเวลาให้นั่งพักก็บ่นั่งเนาะค่ะเราก็ฝืนเขาเขาก็เมื่อยคือกันล่ะร่างกายใจก็สั่งอยู่นั่นแหละใจบ่ได้เฮ็ดหยังมีแต่ใจอย่างเดียวค่ะยิ่งผู้ใจหลายๆผู้ใจอ่าเว้ายากๆเท่าใดแฮ่งคักเด้อค่ะคุณผู้ชมแฮ่งทรมานร่างกายไปนำค่ะเอาคันผู้ใจดีก็ไคแน่เนาะค่ะเนาะพอได้ยิ้มได้หัวพอให้ร่างกายได้ผ่อนคลายนำน่ะค่ะก็พอบ่ได้เฒ่าง่ายแหน่สังขารเนาะค่ะคุณผู้ชมเว้าแล้วเมื่อยค่ะเทิงแดดเทิงเมื่อยเอาค่ะคุณผู้ชมข้าวเช้าบ่ทันได้กินเขามาหันเบิ่งมาเบิ่งแนวทางรัฐบาลไทยของมาดามค่ะอ่ามาดามให้มาเป็นโค้งสุดท้ายมื้อนี้นะคะคุณผู้ชมเพิ่นจะให้มาตัวใดนั้นตัวเลขแนวทางเพิ่นงวดนี้จะเข้าบ่ไปเบิ่งนำกันเด้อค่ะคุณผู้ชมค่ะตัวเลขแนวทางมาจากการคำนวณของมาดามเองค่ะคุณผู้ชมแบ่งปันมาให้ค่ะค่ะคุณผู้ชมค่ะวันที่หนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดค่ะรัฐบาลไทยของมาดามคำนวณค่ะคุณผู้ชมเป็นรัฐแนวทางของรัฐบาลไทยค่ะวิ่งรูดศูนย์และสามค่ะคุณผู้ชมมาดามให้มาวิ่งรูดศูนย์และสามค่ะแล้วก็จับคู่ให้สามตัวสามตัวบนค่ะหกสามศูนย์ค่ะคุณผู้ชมแล้วก็หกสี่ศูนย์ หนึ่งหกศูนย์เพิ่นเน้นหกสามศูนย์เด้อค่ะจับคู่ค่ะคุณผู้ชมเพิ่นสงสัยเพิ่นจัดตัดค่ะเขาเรียกว่าหยังค่ะตัดเล่นนะคะคุณผู้ชมตัดแยกออกจากหกสามศูนย์เพิ่นได้สามศูนย์ สามหก หกศูนย์ หกสี่แล้วก็สี่ศูนย์แล้วก็สี่หนึ่งค่ะคุณผู้ชมตัวเลขทั้งหมดนี้เพิ่นแยกอยู่ในนี้หมดทุกอันเลยค่ะเพิ่นบ่อยากหยิบจับทางอื่นมาใส่ค่ะคุณผู้ชมหลักของมาดามจะเบิ่งง่ายค่ะตัวเลขแนวทางของเพิ่นอ่าจะลั่นๆกันค่ะคุณคุณผู้ชม ตัวเลขจะรันกันไปเลยค่ะ จะบ่มีจับกระโดดมาใส่กันเนาะค่ะ อ่า ยังได้ตัวใดมาจังหกสามศูนย์เพิ่นก็มาจับแยกเป็นสามศูนย์ สามหก หกศูนย์ หกสี่ อ่า แล้วก็หกสี่ศูนย์เนี่ยเพิ่นก็เอาสี่ศูนย์แล้วก็สี่หนึ่งมาใส่ค่ะคุณผู้ชม ก็กันไว้นำค่ะเนาะ ตัวเน้นเพิ่นก็เน้นให้สามศูนย์กับหกศูนย์ค่ะ จะมาไหมวันที่หนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนี้ค่ะคุณผู้ชม แนวทางก็คือแนวทางเด้อค่ะคุณผู้ชมค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นค่ะ สนับสนุน ไม่สนับสนุนอะไรที่ผิดกฎหมายเนาะค่ะคุณผู้ชมเนาะ สนับสนุนรัฐบาลไทยค่ะคุณผู้ชม ได้ลุ้นหลายรางวัลค่ะ สองตัวหน้าสองเอ้ยสามตัวหน้าสามตัวท้าย แล้วก็ รางวัลเลขท้ายสองตัว แล้วก็ ยังได้ลุ้นรางวัลที่หนึ่งถึงรางวัลที่ห้าอีกเนาะค่ะก็มีส่วนดีก็คือรัฐบาลเนาะค่ะคุณผู้ชมเท่านั้นค่ะ แล้วก็ คุณผู้ชมที่ ย่านว่ามันนั่นหลายตัวจะซื้อจังใดไว้เนาะค่ะคุณผู้ชมก็อ่านพิจารณาเบิ่งเอาค่ะหวยมันออกตัวเดียวเด้อค่ะ <laughs> เว้าหยอกค่ะคุณผู้ชม เลขมันออกตัวเดียวค่ะ มันบ่ออกหลายตัว ค่ะคุณผู้ชมก็เบิ่งเอาค่ะเบิ่งนำกันค่ะเพิ่นคำนวณให้มาค่ะมีเข้ามีหลุดเด้อค่ะคุณผู้ชมงวดที่ที่แล้วเพิ่นก็หลุดเนาะค่ะวันที่สิบหกมีนาคมนะคะที่ผ่านมามื้อวันที่หนึ่งนี่ก็ อ่าเคยหลุดแล้วเพิ่นบ่เพิ่นบ่หลุดดนเนาะค่ะมาดามไม่เกินสองงวดค่ะลาวพัฒนาของเพิ่นคือกันค่ะคุณผู้ชม ไม่เกินสองงวดค่ะเพิ่นก็ชวดเข้ามาอีกคือเก่าค่ะคุณผู้ชม อ่ามาง่ายๆไปง่ายๆแต่ก็ไม่ได้หลุดหมดค่ะก็ยังมีตัวเสียดายให้นำอยู่ค่ะคุณผู้ชมของมาดามค่ะฉายาเป็นแบบนั้นมาดามเสียงหวานค่ะคุณผู้ชม เสียงหม่อยๆเสียงบ่เป็นตาฮ้ายบ่เป็นตาด่าค่ะคุณผู้ชมบ่เสียง แข็งๆคือจินตนาเด้อค่ะคุณผู้ชมเพิ่นคำนวณมาให้นี่ อ่าขอขอบคุณแนวทางจากมาดามค่ะคุณผู้ชมจินตนาก็ได้แต่ขอบคุณเพิ่นเนาะค่ะเพิ่นให้ตัวเลขแนวทางมาค่ะเพิ่นก็ยุ่งยากคือกันบ่มีเวลาได้คุยกันสักปานใดค่ะว่ามั่นใจตัวใดจังใดมาจังใดบ่ได้คุยกันเลยเนาะค่ะคุณผู้ชมต่างคนต่างฟ้าวอึกอักอึกอักตื่นเช้ามาค่ะจักแม่นหยังแหน่ค่ะคุณผู้ชมจินตนาก็หูได้ยินข้างเดียวซะละตาก็บ่สามัคคีกันเอาเอาเข้าไป ก็เลยบ่มีเวลาได้คุยกับเพิ่นนำเนาะค่ะเนาะทั้งการงานที่บ้านทั้งลูกค้าก็บ่รู้จะเลือกเอาอันใดก็เลือกเอาอันใดอันนึงทีละอย่างค่ะมันก็เป็นไปได้เนาะค่ะ เลือกทีละอย่างเราก็มีความสุขค่ะคุณผู้ชมแคปหน้าจอเด้อค่ะจินตนาฟ้าวเว้าเพราะว่าอยากฟ้าวกินข้าวค่ะคุณผู้ชมค่ะ มึงเนี่ยสั่งข้าวผัดมาค่ะคุณผู้ชมก็จะกินอันนี้ล่ะ กินเทื่อนี้ก็แล้วเนาะค่ะ ตอนนี้ก็บ่ายโมงแล้วพุ่นละแล้วฮอดค่ำพุ่นค่ะคุณผู้ชม เป็นตาร่ำตารวย เป็นตาร่ำตารวยค่ะ แต่ก็ยังบ่ร่ำบ่รวยอยู่ค่ะ เอาค่ะ คุณผู้ชมขอให้คุณผู้ชมทุกท่าน จงโชคดีในวันที่หนึ่งเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้เนาะค่ะเนาะล่ะมื้ออื่นจินตนาก็จะมีสรุปโค้งสุดท้ายให้คุณผู้ชมแต่เช้าค่ะ หรือบ่ซั้นก็เป็นค่ำๆคืนนี้เนาะค่ะ คุณผู้ชมจะพยายามสรุปโค้งสุดท้ายให้ทุกสำนักทุกอาจารย์เนาะค่ะ คุณผู้ชม ตัวเลขแนวทางมีหลายอีหลีค่ะ แต่จะตรงกันไหมจะเข้าไหมเบิ่งนำกันเนาะค่ะ คุณผู้ชมเนาะ เพราะว่ามื้ออื่นจินตนาก็อยากลุกแต่เช้าใส่บาตรนำค่ะ เป็นวันเกิดของตัวเองก็อยากตื่นแต่เช้าทำบุญแล้วก็เพิ่นมีหาเทื่อนู่นนี่นั่นเนาะค่ะเนาะก็เลยเผื่อไว้ค่ะ เดี๋ยวจะสรุปให้คุณผู้ชมเลยค่ะ มื้อนี้ก็จะลงแนวทางรัฐบาลไทยแล้วแล้วก็จะลงเลขธูปเนาะค่ะ เลขธูปของน้องสาวค่ะ คุณผู้ชมคลิปต่อไปค่ะ จะลงเลขธูปของน้อง เพราะว่าน้องให้มางวดที่แล้วก็ไปขอเพิ่นอยู่วัดผู้ภูตะเภาทองเนาะค่ะ ได้มาสองสี่หก เอามาตัดเลนก็ได้สี่หกสองหกสี่เอ่อเอ่อสี่สองเนาะค่ะ คุณผู้ชม แต่ก็ไปโอ้ยโฟกัสใส่หกสี่สี่หกพุ่นล่ะค่ะบ่ได้เบิ่งสองหกล่ะค่ะก็เข้าอยู่เนาะค่ะ คุณผู้ชมถ้าตัดเลนค่ะ งวดนี้เพิ่นก็ได้มาแล้วค่ะ เป็นเลขจอมปลวกค่ะ คุณผู้ชม จอมปลวกอยู่ป่าช้าเนาะค่ะ เพิ่นได้มาค่ะอ่าน้องไปเว้าไว้ก่อนแล้วก็ไปขอ เอาจังเบิ่งกันเนาะค่ะ คุณผู้ชมเนาะอ่าจังว่ากันค่ะ เอาขอให้คุณผู้ชมทุกท่านจงหมานๆค่ะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามาชมค่ะ ขอให้โชคดีค่ะ สวัสดีค่ะ